สวัสดีครับกลับมาพบกับ super star dara กันต่อนะครับกับข่าวช็อกวงการชาวเน็ตขุดภาพในอดีตนางเอกดังนั่งมั่วสุมดื่มสุราปาร์ตี้สืบเนื่องจากกรณีของนางเอกดาวรุ่งอย่างคิมแซรนครับเมาแล้วขับเกิดอุบัติเหตุชนเกาะกลางถนนทำให้ต้องพักงานในวงการและขึ้นศาลตามกฎหมายล่าสุดเมื่อวันนี้ครับในโลกโซเชียลชาวเน็ตนั้นได้นำภาพในอดีตที่แสดงให้เห็นคิมแซรนนั้นดื่มตอนที่เธอยังไม่บรรลุนิติภาวะ ชาวเน็ตปริศนานั้นครับก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนพาดหัวข่าวว่าคิมแซรนดื่มและปาร์ตี้กับแอลกอฮอล์เมื่อสิบปีที่แล้ว ชาวเน็ตรวมภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นถึงคิมแซรนอยู่กับกลุ่มคนที่มารวมตัวกันโดยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่บนโต๊ะอย่างเห็นได้ชัดเจนอีกภาพหนึ่งนะครับแสดงให้เห็นถึงคิมแซรนร้องเพลงและสนุกสนานโดยมีเครื่องดื่มที่สงสัยว่าเป็นแอลกอฮอล์วางอยู่บนโต๊ะข้างเธอ คอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับรายนี้เปรียบเทียบนักแสดงคิมแซรนกับนักแสดงคิมยูจองว่าในแง่หนึ่งก็น่าเสียดายแต่เมื่อฉันเห็นนักแสดงเด็กที่เติบโตมาโดยไม่มีปัญหาใดๆอย่างคิมยูจองพวกเขาก็น่าทึ่งมากคอมเมนต์อื่นๆนั้นก็บอกว่าตอนนั้นเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะไม่ใช่หรอ เอาจริงนะทำไมเธอเป็นแบบนี้เธอดูเหมือนเด็กที่ชอบสร้างปัญหาฉันหมายความว่ามีเด็กกี่คนที่ไม่ดื่มตอนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเห็นได้ชัดว่ามีไอดอลคนปัจจุบันอยู่ในรูปนั้นด้วยตอนนั้นเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะเหรอซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตนั้นร่วมเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับกลุ่มภาพคนที่ปาร์ตี้อยู่ในรูปนี้กันอย่างมากมาย ไปต่อที่ข่าวของคิมแซรนกันต่อครับเงิบงานนี้ร้านกาแฟโต้รัวนางเอกเมาแล้วขับไม่เคยทำงานที่นี่ เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมครับสองพันยี่สิบสามมีรายงานครับว่า Mega Coffee ร้านกาแฟชื่อดังที่อดีตนางเอกสาวอย่างคิมแซรนนั้นออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอนั้นทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์หารายได้เลี้ยงครอบครัวที่นี่หลังจากเจอมรสุมคดีเมาแล้วขับร้านเจ้าดังนั้นบอกกับสื่อว่าดาราสาวนั้นไม่เคยมาเป็นพนักงานของพวกเขาไม่ว่าจะสาขาไหนๆตัวแทนจากบริษัทนั้นกล่าวว่าเราสามารถยืนยันได้ว่าคิมแซรนไม่เคยทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์กับร้านไหนในประเทศเจ้าของสาขาดังนั้นมีพนักงานพาร์ทไทม์ที่เป็นเพื่อนกับคิมแซรนแต่เจ้าของบอกว่าคิมแซรนไม่เคยทำงานที่นั่น Mega Coffee นั้นกล่าวต่อว่าเพื่อนของคิมแซรนออกจากงานที่นั่นแล้วเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง และพวกเขาไม่ทราบว่าภาพถ่ายนั้นมาได้อย่างไรภาพที่ถ่ายในครัวมืดๆไม่ใช่ของร้านเราร้านของเราไม่มีครัวอบแยก ร้านกาแฟเจ้าดังกล่าวซึ่งอดีตนางเอกสาวอย่างคิมแซรนนั้นครับก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองใน ไอ จี เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาที่ทำงานในร้านกาแฟที่ดูเหมือนจะเป็นสาขาของ Mega Coffee ไปต่อกันที่ข่าวหนุ่มคนนี้ปิดฉากสัมพันธ์ สิบสี่ ปี ซุปตาหนุ่มสิ้นสุดสัญญาค่ายดัง ผันตัวเป็นอิสระ จากการรายงานเมื่อวันนี้ครับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญญางานการจัดการระหว่างคิมแจจุงและ C-JeS จะสิ้นสุดลงในเดือนเมษายนนี้ คิมแจจุงนั้นคาดว่าจะดำเนินกิจกรรมอย่างอิสระในอนาคต คิมแจจุงนั้นครับซึ่งเดบิวต์ในฐานะ TVXQ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขานั้นได้ย้ายไปจาก C-JeS ร่วมกับสมาชิกปาร์คยูชอนในวัย สามสิบหก ปี และคิมจุนซูในวัย สามสิบหก ปีเช่นกัน และในปี สองพันเก้า นั้นพวกเขาได้ก่อตั้ง JYJ ทั้ง สาม คนนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่สุดในเอเชีย คิมแจจุงนั้นได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งเขาในฐานะนักร้องเดี่ยว ที่มีแนวเพลงที่หลากหลาย ตั้งแต่เพลงบัลลาดไปจนถึงแนวร็อกในกิจกรรมเดี่ยวของเขา รวมถึงบทบาททางด้านการแสดง C-JeS นั้นก่อตั้งเริ่มเป็นหน่วยการจัดการของ JYJ ในปี สองพันเก้า และจบลงด้วยการแยกทางกับสมาชิกผู้ก่อตั้ง JYJ ทั้งหมด งานนี้ครับต้องรอดูความเป็นไปได้ว่าคิมแจจุงพระเอกหนุ่มนั้นเขาจะเลือกเดินเส้นทางไหนต่อ